สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป สองคู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือนัดที่สองนะครับศิษย์รักปอไผ่แดงพบกับท่านนิวปกรณ์สโชคมีชัย สองคู่นี้พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับคู่ที่สองจะเป็นเป็กปตททองทวีพบกับทางด้านยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม คู่ที่สามก็จะเป็นทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้มพบกับทางด้านเพชรแสนสุข โชติบางแสนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ ซึ่งทางด้านเพชรแสนสุขนี่มาต่อยแทน มังกรยูฟ้าบุมเด็กเซียนนะครับ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นก้องภพวสุขสันต์หรือเจ้าก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยก แชมป์มวยรอบปูนเสือตัวล่าสุดนะครับพบกับทางด้านเมฆพรัญชัยนักชกจอมเก่านะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ ไลน์พักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูล เพื่อสมัครได้เลยนะครับหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ และพี่น้องที่อยากเข้าเป็น พี่น้องร่วมชายคา เอส พี เค สองสี่ นะครับเดี๋ยวนี้มีพี่น้องร่วมชายคาอยู่ สองพันหกร้อย กว่าท่านนะครับ ที่ตรงนี้ก็จะเป็น กลุ่มไลน์ครอบครัว เอส พี เค สองสี่ มีข้อมูลมวย มีน้ำหนักมีฟอร์มการชกมีราคาเรท และก็มีมวยรักมวยชอบจากเกจิอาจารย์หลายๆท่าน สุดท้ายก็จะมีราคาสดๆจากขอบเวที ราคาสดๆส่งให้ดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยากเป็นพี่น้องร่วมครอบครัวนี้ก็บันทึกเบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ขึ้นไลน์ก็ทักมาได้เลยบอกว่าอยากเป็นพี่น้องร่วมใจขาย เอส พี เค สองสี่ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เราจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรก ศิษย์รักกับนิวปกรณ์มาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดเพชรกับยอดนาทีก็มาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัด เพชรมงคลเพชรแสนสุขมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่าพิกัดก้องภพมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เท่าพิกัดส่วนเมฆพรัญชัยมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสองลดไป ศูนย์จุดสอง โอ้วันนี้น้ำหนักมวยช่องเจ็ดมาดีมากนะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นศิษย์รัก ปอไผ่แดงกับนิวปกรณ์ ศิษย์รักนี่ก็อาวุธพอใช้ได้ ตัวเล็ก นิวปกรณ์นี่ค่ายใหญ่สูงยาว พูดง่ายๆก็คือได้เปรียบครบวงจร ศิษย์รัก ยืนได้ครบห้ายกก็ถือว่าเก่ง มวยมีแพ้มีชนะได้แต่ในมุมมองของผม วันนี้ศิษย์รักเสียเปรียบครบวงจร จะแพ้นิวปกรณ์สโชคมีชัยนะครับแบบไม่ยากเลยนะครับวันนี้นิวปกรณ์เปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการ จัดได้จัดเอาเลยนะครับ คู่ที่สองเป็กปตททองทวีนะครับหรือเจ้าเป็กกระเป๋าลิงกี้ ตัวนี้ กระดูกแข็งแกร่งรัดเหนียวหนึบเข่าในแหลมแทงเจ็บ ส่วนยอดนาทีก็หูตัวนี้สูงยาว ทินเนียนเข่าในเหนียวหนึบเช่นเดียวกันแต่ผมก็ยังชอบไปที่ความแข็งแกร่งของเจ้าเป็กปตททองทวี เป็นมวยชอบตัวที่สองวันนี้นะครับ คู่ที่สามเพชรมงคลสูงยาวให้ตุ้มกับทางด้านเพชรแสนสุข เพชรแสนสุขมาแทนนะครับแทนเจ้ามังกร เพชรมงคลในรายการ เพชรมงคลนี่ประเภทเตะขาต่อยหมัดรุนแรงปั้มทีเหนียวหนึบปอดใหญ่ปลายแรงแต่ว่าบางทีก็ขึ้นมาเป็นต่อชอบพลิกแพ้ส่วนเพชรแสนสุขนี่ฝีมือดีหลากหลายเข่าในก็ดีประเภทนอกได้ในดีนะครับ คู่นี้ เรทเปิดไม้เพชรมงคลเป็นต่อสิบเก้า คู่นี้ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงมาก เข้าเพชรมงคลแล้วรอเบียดท้ายๆเข้าแล้วยังหมกตัวบางทุนนะครับมวยคู่นี้อันตรายมาก มาถึงคู่เอกของรายการวันนี้นะครับก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกก้องภพเนี่ยเป็นแชมป์รอบพุนเสือ ก็มีเสียชนบางแสนเป็นผู้ให้การสนับสนุนอยู่นะครับหน้าเสือก็ดี มาดูคู่ชกครับเมฆพรัญชัยตัวเล็ก เขาเกมหนักแรง แต่ว่าหน้าเสือทีมงานพรัญชัยที่นี่ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วนะครับ ก้องภพสูงยาวใหญ่แข้งขวาเนียนมันหนักศอกคม ประเภทนอกได้ในดีเช่นเดียวกัน ส่วนเมฆเตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับกระดูกดีแต่ว่านี้ตัวเล็กมาก ผมก็ยังชอบไปที่ความเก่านะครับคงจะเมฆพลันชัย อาวุธหนักแรงทุกลูกหน้าเสือดีกว่าแน่นอนนะครับ ถึงก้องภพชนะเสือดีแต่ว่าไม่เท่าหน้าเสือทีมงานพลันชัย ถึงจะตัวเล็กเตะขาต่อยหมัดรุนแรงนานๆต่อยทีแต่ว่าก็มีดีพอที่จะชนะได้วันนี้ผมให้ไปที่เมฆพลันชัยนะครับ สรุปเมื่อรักเมื่อชอบวันนี้คู่แรกนั้นนิวปกรณ์ จะชนะได้ไม่ยากเป็นทีเด็ดในรายการหน้าตู้เรียนเรียนเอานะครับคู่ที่สองเจ้าไปที่เป็กปตททองทวีหรือเจ้าเป็กกระเป๋าลิงกี้ เข่าในเหนียวหนึบกระดูกดีวันนี้น่าติดตามครับ คู่ที่สามเล่นระวังหน่อยคู่นี้อันตรายแต่ผมก็ยังชอบไปที่ความมั่นคงของเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้มอย่าลืมนะครับคู่นี้อันตรายเล่นระวังด้วยคู่เอกรายการวันนี้ชอบไปที่ กระดูก ชอบไปที่ความเก๋าชอบไปที่หน้าเสือของเมฆพรัญชัยประเภทจิ๋วแต่แจ๋วครับวันนี้น่าติดตาม ท่านี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตร ขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ